สวัสดีครับเน่ครับ ส่งงานติดตั้งจอ Android High Spec RAM 4 ROM 64 หน้าจอ 2K นะครับ CPU 8 Core 7862 ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวชุดปลั๊กหน้ากาก ตรงรุ่น งานเก็บติดตั้งสายเรียบร้อยนะครับ แล้วในเก๊ะเราจะไว้ช่อง USB ให้ 2 เส้น แล้วก็เป็นสล็อตใส่ซิมนะครับ ตัวนี้ใส่ซิมได้หรือใช้ Hotspot จากมือถือก็ได้นะครับ วิทยุเดิมเอาพายก็ต่อไว้อย่างนี้นะครับ ไม่ได้ต่อใช้งาน หน้าจอ 2K นะครับ จะมีความตัวจอจะมีความดำมากกว่าจอ ที่เป็น 1K นะครับ หรือ IPS QLED ทั่วไป ตัวปุ่มด้านข้างจะหายไปนะครับ จะอยู่ด้านล่าง เราต้องสไลด์ขึ้นมานะครับ หรือกดย่อให้หายไปก็ได้แบบนี้ กลางคืนเปิดไฟหน้ามันก็จะหรี่ลงให้ เราสามารถปรับแสงลงมาได้อีกนะครับ แบบนี้ ตอนนี้ Netflix นะฮะ Netflix ลองรับเวอร์ชันใหม่ๆเลย นี่ เมื่อกี้Extraction ภาค 2 มาแล้วนะครับ Extraction ภาค 2 พระเอกของเรา ฟื้นจากความตายขึ้นมาแล้ว โอเค ดิสนีย์ก็เล่นได้ ทั้งสองตัวนี้เป็น Account ผมนะครับ ก็เราติดตั้งให้ดูว่าสามารถเล่นได้นะครับ อวตารนะครับ ภาค 2 The Way of Water รับชมได้เลยนะครับ ภาพขึ้น จอ Android บางรุ่นนะครับ ออกแต่เสียงแต่ภาพไม่ขึ้นนะครับ
อะไร
ดูกันชัดเจน ดูทีวีออนไลน์ นะครับดูทีวีออนไลน์ได้เลยนะครับ
มันจัดสาหร่ายชัดๆขอให้การงานรุ่งเรืองสาธุ
เปลี่ยนช่องก็ back ครับ วันนี้ดูช่อง 3 อยู่ อยากดูช่องอื่นก็ back ออกไปครับ ดู Workpoint Workpoint นะครับ มันก็จะมีลิงก์สำรองนะครับ หลายๆช่องอยู่
โดยตำรวจสภ.โคกสำโรงได้รับแจ้งเหตุนะครับคนร้าย
ดูกันชัดๆนะครับแบบนี้ Workpoint ไปแล้วแกมมี่ GMM รอโหลดสักครู่นะครับ แล้วออกไป หรือลิงก์อื่นก็ดูได้นะครับนี่ดิจิตอลทีวีเหมือนกัน เราก็ลงไว้หลายๆลิงก์นะครับเผื่อต้องการว่าลิงก์บางตัวอาจจะมีปัญหานะครับดูไม่ได้เราก็มาดูลิงก์อื่นได้นะครับ
เพื่อยับยั้งการเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์อีกครั้งไอซ์แมน2วัน
โมโนช่อง3ส่วนนี้ดูผ่านอินเทอร์เน็ตทั้งหมดเลยนะครับ
มะลิ
ดูกันชัดๆแบบนี้รถวิ่งก็ดูได้นะครับต่างจังหวัดก็ดูได้หมดเลยขอให้มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ดูหนังออนไลน์ ตัวนี้ชื่อว่า Ufix นะครับ เปิดขึ้นมาเสร็จแล้วนี่เราเข้าไปตัวปุ่มสีแดง ซึ่งเป็นโหมดของภาพยนตร์ทั้งหมดเลยเขาจะจัดเรียงภาพยนตร์ขึ้นมาให้นะครับหนังเก่าหนังใหม่ก็สลับกันไปนะครับนี่ ดูสิมันเพิ่งยังไม่เข้าโรงเมื่อวานนะครับภาคไทยซูมมาแล้ว Extraction อันนี้ปีภาคแรกนะครับ Kingman ก็มีนะครับ ภาค3รับชมได้นะครับ YouTube ไม่มีโฆษณา ร้องข้ามกำแพง จอเรามีไมค์นอกให้1ตัวนะครับ สำหรับไว้คุยโทรศัพท์คุยผ่านบลูทูธหรือ ใช้คำสั่งเสียง ปรับความละเอียดถ้าดูไม่ชัดใช่ไหมครับเรากดแตะแล้วก็ปรับความละเอียดได้
บอกเลยว่าครั้งนี้นะ
360ก็ปรับไปเลยครับสูงสุด
คุณได้เป็น
1080
มีมอีกแน่ เพราะคุณจะต้องทายไม่ถูก
ภาพชัดสมจริงนะครับ
เขาหลอกเนี่ย
ดีมาก
หุ่นดีสุดๆพูดเลยว่ากรี๊ดเลยกรี๊ดแน่นอนอ่ะ
แต่เขาร้องเพลงเพราะด้วยนะเขาต้องเป็นนักร้องด้วยดิต้นเลยนะสิไอซ์แลนด์ยูพี่นัทศักดาธร
ครับคุณผู้ชมครับถึงเวลาที่เรารอคอยใช้คำนี้
ตัวระบบเสียงนะครับแบบ DSP ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์นะครับ ซอฟต์แวร์ generate นะครับ ปรับ fader balance ปรับ surround time alignment นะครับ มี bass enhance ปรับ woofer ขึ้นมาได้นะครับ แล้วตัว bass filter พวกนี้เป็นซอฟต์แวร์ DSP นะครับ ไม่ใช่เป็นชิป DSP โดยตรง โอเค ก็ขอบคุณพี่โตมากครับ วันนี้มานอกสถานที่อยุธยานะครับ สนใจติดตั้งจอ Android High Spec RAM 4 RAM 4 2K RAM 8 RAM 8 2K นะครับ ติดต่อได้เองได้ครับ ที่เบอร์ 081 987 6286 Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ หน้าร้านเราอยู่ทวีวัฒนาซอย 9 นะครับ หรือเข้าทางพุทธมณฑลสาย 4 ทุ่มลบ18 ก็ได้ครับ วันนี้นอกสถานที่นะครับ ก็นัดกันล่วงหน้านิดนึงนะครับสำหรับงานนอกสถานที่ขอบคุณพี่โตครับ สวัสดีครับ